แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังแห่งนี้นะคะ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดหนึ่งครับ เราก็ที่สองนะครับเราก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็ได้กดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะประจำวันนี้ผมเลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับดวงก็ มีอะไรที่พอปังอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ มีระเบียบต่อเป้าหมายหน่อย ใจเย็นนิดนึงและขยันหน่อยแล้วดวงจะได้ดีพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่ ชุดที่สองมานะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็มันก็มีอะไรที่ปังมากๆอยู่เหมือนกันนะครับขอไม่แค่คุณ รู้จักดีลกับคนเก่งในลิสต์ของเป้าหมายคุณที่เป็นหน่อย กล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึง มีความผู้นำหน่อยครับแล้วดวงคุณที่บอกบอกมากๆสุดอยู่เหมือนกันนะจ๊ะครับผม มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ผมเลือกไพ่สามนะครับ เป็นยังไงเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังมากสุดๆเลยนะครับขอให้คุณ คิดดีทำดีพูดดีหน่อย วางแผนเป้าหมายให้เป็นหนึ่ง จิตใจเข้มแข็งหน่อยและดวงคุณจะปังแบบมากสุดๆไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะจะตีดวงจุดไพ่นะครับระหว่างดวงไพ่ที่หนึ่ง สอง สามไอ้อันไหนเด่นสุดนะครับจะอันเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ ดวงไพ่ชุดที่สามเด่นสุดนะครับเพราะอัตราเปอร์เซ็นต์ดีดี มีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็หยิบใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันเลยการโปรดกดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์หมอดูนี่ สวัสดีครับ